เกิดจากความเสื่อมของเลนส์แก้วตาของเรา มันก็จะค่อยๆขุ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากการที่เราอายุมากขึ้น แต่ว่าจะขุ่นมากขุ่นน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เพราะฉะนั้น ทุกคนถ้าสูงอายุเป็นเรื่องของต้อกระจกทั้งนั้นครับ ความเชื่อผิดๆของต้อกระจกเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็เชื่อกันว่าถ้าทำแล้วจะตาบอด ถึงไม่ทำตาก็จะบอดอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็จะเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง สมัยก่อนเนี่ยเรามีครอบครัวค่อนข้างใหญ่ ถ้าตาบอดแล้วก็สามารถที่จะมีคนดูแลได้อะไรได้ แต่ในปัจจุบันนี้บ้านเราอยู่กันสองคน ถ้าคนหนึ่งตาไม่ดีอีกคนตาไม่ดีจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นต้องดูให้รู้แน่ว่าเป็นต้อกระจกไหม แล้วก็แก้ไขต่อไป คนสูงอายุเนี่ยหลายคนไม่อาจจะไปได้ด้วยตัวเอง การที่จะหาลูกหาหลานพามารักษาเนี่ยถ้าต้องรอคอยยาวนานเนี่ยเป็นผลให้คนสูงอายุเกิดตาบอดขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าไม่ควรจะปล่อยให้ตาบอด แล้วก็ผจญวิถีกรรมอยู่ในโลกมืดของเขาต่อไป คนส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นเรื่องของความสูงอายุ แต่จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นเรื่องของความเสื่อม ซึ่งสามารถที่จะแก้ไขได้ชั่วข้ามคืน สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือคนไข้ส่วนใหญ่คิดว่าการเข้าถึงบริการได้ยากมาก และยังนึกถึงวิธีการทำผ่าตัดเก่าๆเหล่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เราก้าวไกลมาก มันแค่เจาะรูแผลเพียงมิลเดียวเท่านั้นนะครับ เราใช้เวลาในการทำผ่าตัดเพียงห้านาทีเจ็ดนาที หลายคนบอกว่ารู้งี้ทำนานแล้ว ไม่ปล่อยให้ตาบอดอยู่อย่างนี้หรอก